สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้คุณแม่ท้อง 5 เดือนกับอีก 1 วันนะคะ 5 เดือนกับอีก 1 วัน นี่มาดู ท้องก็จะประมาณนี้นะคะ 5 เดือนกับอีก 1 วันนะจ๊ะ นี่เลย นี่ คุณแม่ก็จะใช้โลชั่นน้องโตเกียวทาทั้งเรือนร่างเลยนะคะ ทาแขน ทาขา ทาข้อ ทาตน ทาตัว ทาดาก ทางามขา ทาหลืบดากนะคะ เพราะว่าคนท้องก็ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่า เนื้อครีมของเขาซึมไว ไร้คราบไม่ติดขน อัตบัตคุณแม่ทาแล้วเด้อนี่ ทาไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย เนื้อครีมของเขาเป็นข้นขนหลายพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ขนเยอะ ไม่ติดขนนะคะ ไม่ติดขน ซึมไวไร้คราบ เป็นโลชั่นน้ำหอม โลชั่นน้ำหอม ที่ทาแล้วหอมและขาววิ้งว้าวในหลอดเดียวนะคะ บ่ต้องซื้อน้ำหอมเลยพี่น้อง ทาแล้วนี่ย่างกายผัวก็จนถามว่า เอ้ย คือหอมแท้ คนรอบข้างทักทันทีเลยว่า อุ๊ย ทำไมหอมจังเลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่ใช้มาได้ตั้งแต่ก่อนเปิดตัวประมาณ 1 เดือน แล้วก็หลังเปิดตัวมาประมาณยังไม่ถึงเดือน ก็ประมาณเดือนกว่านะคะ ที่ใช้มาแล้วก็คือรู้สึกว่าผิวใสขึ้น ขาวขึ้น เนี่ย เห็นป่ะจ๊ะ แต่อันนี้คือทาแล้วนะ คือทาแล้ว ทามาแล้ว แต่ก็คือให้พี่น้องมาเบิ่งเนื้อครีมเนื้อหยังซื่อๆ ว่าตัวนี้คือไม่ติดขน คนที่ขนเยอะ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้เลยนะคะ ไม่ติดขนเนี่ยเลย เป็นคนขนหลาย ไม่ติดขน ไม่ติดเสื้อผ้า ไม่ติดเบาะ เวลาเขาไปนั่งรถบ่ติดหนัง บ่ติดหยังพี่น้อง เนี่ย นี่เลย เป็นคนขนเยอะแบบนี้นะคะ ไม่ติดขน นี่เลย นี่ ที่จริงทาแล้ว แต่ว่าทาเพิ่มมาอีก ก็จะขาวขึ้นอีกนิดนึง นี่ เดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะทาท้องให้เบิ่งพี่น้อง ชื่อว่าโลชั่นน้องโตเกียวนะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอม โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว เย่ แล้วก็คุณแม่ก็จะทาท้องด้วย เพราะว่าทาได้นะคะ ทาได้ คนท้องก็ทาได้ นี่เลย ได้เลย แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ คนท้องก็ทาได้ ผิวจะได้แบบเนียนขึ้น เนียนขึ้นอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ใช้อยู่เด้อ สังเกตเบิ่งเจ้าของเด้อ เอามาทานำท้องเด้อพี่น้อง เอามาทานำท้อง เอามาทานำดาก เนี่ยตรงขาตรงอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแบบแตกๆ ลายๆ หรือว่าเป็นแบบดำๆ จังซี้แหมพี่น้อง เป็นดำๆ เป็นเส้นเป็นเส้นนะสิ เอามาทาได้เลยนะคะ แล้วจะสังเกตว่ามันเนียนขึ้น ผิวเรามันเนียนขึ้น มันละเอียดขึ้น เห็นไหม ซึมไว ซึมไวไร้คราบ พี่น้อง บ่ติดขนบ่ติดเสื้อผ้าสมมติว่าเฮาใส่เสื้อผ้าสีดำแล้วเฮาทาโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว เวลาแขนไปถืกเสื้อผ้าน่ะ ถ้าไผทาบีบีนะมันจะดำนะคะ มันจะดำ เอ้ยไม่ใช่ดำสิ มันจะเปื้อน ถ้าใส่เสื้อผ้าสีดำน่ะ มันจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเปื้อนเสื้อผ้านะคะ แต่ตัวนี้คือไม่เปื้อนเลย การันตีได้เลยนะคะ คนท้องก็ใช้ได้นะคะคุณแม่ใช้ได้เลย นี่เลยนะคะ ดูหุ่นคนท้อง5 เดือนนะคะ หุ่นคนท้อง5 เดือน เนี่ย คุณแม่ดึงกางเกงในลงซื่อๆแต่ว่าที่จริงกางเกงในมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย แบบนี้ โอเคเนี่ยดูค่ะ กางเกงในคนท้องนะคะ นี่ ตั้งแต่ปัดตุกสื่อทรงมาหายตาปีกายเป็นพี่น้องยังเหลืออยู่ นี่ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะคะ หลอดละ 399 บาท 2 หลอดส่งฟรี 10 หลอด 3,000 ฟังดีๆ 1 หลอด 399 บาท มีค่าจัดส่ง 2 หลอดส่งฟรีแบบโอนและ 10 หลอด 3,000 บาท พร้อมเปิดบิลเป็นตัวแทนทันทีนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์มาสนใจได้เลยจ้า โลชั่นน้องโตเกียวเป็นแบรนด์ของคุณแม่เองนะคะ ของน้องโตเกียวเองนะคะ ซึ่งอยู่ในท้องตอนนี้ก็ทาได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์มาสนใจได้เลย สั่งกับตัวแทนได้ทั่วประเทศได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย